สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกม สิงห์เชียงรายยุไนเต็ดของเราจะไปเยือนทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ซึ่งสุพรรณบุรี เอฟ ซี เนี่ยเป็นทีมที่กำลังจะตกชั้นและก็ดิ้นรนหนีตกชั้นแมตช์สุดท้ายนี่เขาเปิดบ้านแพ้เมืองทองไปหนึ่งประตูต่อสองแล้วก็โดนนักเตะโดนไล่ออกสองคนซึ่งทั้งสองคนนั้นเป็นตำแหน่งสำคัญมากเลยก็คือตัวหนึ่งก็เป็นเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งก็เป็นกองกลางตัวรุก ตอนนี้ถามว่าถ้าอย่างนี้ก็เป็นงานง่ายของเราใช่ไหมครับ จะพูดว่าง่ายก็ง่ายครับจะพูดว่ายากก็ยากเพราะว่าทีมที่กำลังจะตกชั้นเนี่ยเขาจะต้องเตะแบบลืมตายแล้วก็จะเลี้ยวแรงก็จะสามัคคีกันวิ่งกันแบบ เขาเรียกว่าวิ่งส่งท้ายกันเพื่อที่จะสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอล ถึงแม้จะตกชั้นต้องสร้างความประทับใจครับฉะนั้น พวกนี้ก็เลยจะวิ่งกันขี้แตกครับแล้วก็เล่นอย่างหนักซึ่งเอาชนะได้ไม่ง่ายนะครับ และอย่างที่สอง นักเตะกลุ่มหนึ่งก็จะต้องพยายามโชว์ power show off เพื่อให้เห็นว่าตัวเองมีดีพอที่จะเล่นในไทยลีกเพื่อให้ทีมอื่นเนี่ยมาซื้อตัวไปเล่นนั้นเป็นอะไรที่ยากมากครับเล่นกับทีมหนีตกชั้นเนี่ย ยากมากมันไม่ง่ายอย่างที่คิด สิ่งที่ ตัวสุพรรณบุรีมีที่ผมเห็นเด่นชัดเลยก็คือ กองหน้าสองตัวที่เป็นฝรั่งก็คือตัวหนึ่งคือเลดันโดอัสซัมเซาของเราที่ผมชอบเรียกว่าไอ้ซึมเซานั่นนะครับ ก็เป็นตัวเก่ากับอีกตัวหนึ่งเบอร์เจ็ด ซึ่งสองตัวนี้สิ่งที่ผมอยากให้นักเตะของเราระวังก็คือว่าสองตัวนี้มีความเร็วแล้วก็เล่นกันเข้าขารู้ใจกันมากครับจ่ายบอลตามช่องทะลุมาแทงปื๊ดนี่วิ่งฉีกกองหลังของไอ้ตัวเมืองทองไปแบบ ผมดูแล้วแบบ โอ้โหแบบไม่น่าเชื่อความเร็วมันอัสซัมเซามันยังเร็วอยู่อีก อายุมันเยอะแล้วนะแต่ก็น้อยกว่าผมมาก ตอนนี้ก็มาดูว่าไอเกมที่เราบุกไปชนะท่าเรือได้น่ะเล่นด้วยวินัยเกมรับล้วนๆเลยนะครับโชคดีมากครับแมตช์นั้นที่เราแบบ เล่นวินัยเกมรับแล้วก็พลาดไม่กี่ครั้งแล้วทางนู้นก็ทำไม่ได้ ถึงแม้จะมีหลุดไปบ้างในช่วงลูกทุ่มนั้นผมใจหายแวบเลยอะตอนนี้ทำยังไงอะที่ผมอยากอยากให้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยวินัยในเกมรับเราต้องดีกว่านี้อีกนิดนึงแต่แมตช์นี้ก็ถือแมตช์ที่ชนะท่าเรือมาก็ถือใช้ได้นะครับว่าไม่เสียประตู ก็โอเคแล้วก็เพียงแต่ว่าเรา พลาดการทำประตูแต่อย่างน้อยก็มาก็ชนะแล้วก็ดีละแต่นี้ก็ถ้าให้ถามผมเลยว่าตรงเนี้ยเราจะชนะตัวสุพรรณได้กี่ลูก ตัวนั้นผมไม่สนใจครับผมสนใจอย่างเดียวว่าชนะยังไงไม่ให้บาดเจ็บ ชนะยังไงไม่ให้ ทีมเนี่ยเสีย เขาเรียกว่าอะไรนะ เสีย อนาคตออกไปอีกเพราะว่า ถ้ามันทำให้ล้าแล้วก็เหนื่อยอย่างเงี้ยมันมันจะไม่ดีเพราะเราต้องกลับมาเตะที่บ้านเราแมตช์สุดท้ายปิดไทยลีกเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดแล้วแถมวันที่สามเนี่ยมีนาไอเมษาเนี่ยนะเราต้องเตะกับกาญจนบุรีในบอล เอฟ เอ ครับอีกเพราะตอนนี้ผมไม่ได้หวังบอลไทยลีกแล้วว่าเราจะ ขึ้นไปแล้วไปได้เตะ เอ ซี แอล ในรอบแบ่งกลุ่มมันไม่เอาละผมหวังแชมป์ เอฟ เอ ครับอย่างเดียวละได้ไปเตะรอบแบ่งกลุ่มแน่นอน สิงห์เชียงรายไฟติ้งนักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงประทับใจแฟนบอลสิ่งสำคัญที่สุดต้องชนะครับ นาทีนี้ผมอยากให้เล่นกันด้วยแบบแฟร์เพลย์มากกว่าเพราะว่า วี เอ อาร์ เขามีอะไรก็มี ซึ่งมันจะเป็นผลดีกับนักเตะเพราะว่าถ้าเล่นด้วยอารมณ์หรือเล่นแบบตุกติกตุกติกแบบเก่าเนี่ยโอกาสที่จะโดนนี่เยอะ ทั้งใบเหลืองใบแดงงั้นเราก็หลายๆแมตช์ที่เราได้ใบเหลืองแบบไม่สมควรได้ก็ลองแก้ไขและปรับปรุงตอนนี้ทีมงานเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่กระตุ้นและก็ปลุกเร้านักเตะให้ได้ครับให้อยู่ในระเบียบและวินัย สิ่งสำคัญอีกตรงหนึ่งก็คือเพื่อนๆชอบบอกว่าฟิลิปเป้เล่นได้ไม่ได้อะไรเนี่ยผมบอกว่านาทีนี้ต้องเอาเขาลงเพราะเราไม่มีนักเตะอย่างน้อยเขาก็วิ่งแล้วก็แข็งแรงแล้วก็วิ่งในรอบสนามมาเพียงแต่ว่าแมตช์กับท่าเรือเขาเล่นไม่ออกจริงๆนอกนั้นแมตช์อื่นเนี่ยเขาถือว่าเล่นถูๆไปไถไปได้อะครับ นาทีนี้ยังไงก็ต้องเอาเขาลงอยู่เพราะว่าเหลือบอลอีกตั้งสามถ้วยไอ้สองถ้วยอะใช่ไหมตอนนี้ไทยลีกเสร็จแล้ว เอฟ เอ ครับแล้วยังต้องเป็น เอ ซี แอล อีกเราจ้างเขามาแล้วอย่างนั้นเราก็ต้องดึงศักยภาพเข้ามาแล้วทำให้เขาเนี่ยเล่นให้ได้ทุกแมตช์แล้วก็ให้มันเสมอต้นเสมอปลายฉะนั้นก็เลยต้องฝากเพื่อนๆช่วยกันเชียร์ เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจทีมงานด้วย สิงห์เชียงรายไฟติ้ง ใครไปดูที่สนามได้ไปดูครับใครดูไม่ได้ก็เฝ้าหน้าจอทีวีไปมันจะบอลคู่นี้มันจะเตะตอนหกโมงเย็นช่องไหนถ่ายผมไม่รู้ให้ไปดูหน้าเพจสโมสรเลยครับเพจสโมสรก็ถ่ายใน YouTube ของเพจสโมสรก็ถ่าย มันมีช่องที่จะถ่ายเยอะแยะครับลองดูกันตามนั้น นัดเนี้ยผมมั่นใจครับผมเอาหำประธานเป็นประกันเหมือนเดิม